การเมืองไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ พอจั่วหัวแบบนี้เสร็จบางคนอาจจะรู้สึกโกรธยีราฟเลยว่ากำลังบอกว่าเราไม่ต้องแก้ไขการเมืองของไทยหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะครับ ส่วนตัวยีราฟคิดว่าการเมืองไทยมันแย่มากๆครับ มีเรื่องที่ต้องแก้หลายอย่างเลย แต่สิ่งที่ยีราฟจะสื่อก็คือว่ามันไม่ได้มีผลเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรามากเท่ากับเราพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ สมมุติยีราฟให้เพื่อนๆขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีและมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการควบคุมนโยบายทางการเมืองเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถทำให้คนทุกคนในประเทศหุ่นดีได้หมดเลยไหมครับ ห้ามมีคนอ้วน ห้ามมีคนผอม ทุกคนในประเทศจะต้องมีซิกแพคทุกคน เพื่อนๆสามารถทำได้ไหมครับ คือเราสามารถสร้างนโยบายเพื่อส่งเสริมทำให้คนหุ่นดีง่ายขึ้น อันนี้เราทำได้จริงไหมครับ แต่ถ้าต้องถึงขั้นทำให้ทุกคนมีซิกแพคทั้งประเทศเนี่ย มันคงเป็นไปไม่ได้จริงไหมครับ เรื่องความรวยก็เหมือนกันเดะเลยครับ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ ต่อให้การเมืองมันจะห่วยแตกขนาดไหนเนี่ย มันก็จะดันมีบางคนครับที่รวยขึ้นมากๆในช่วงนั้นเฉยเลย จริงไหมครับ สมมุติต่อให้การเมืองเราดี perfect เลยนะครับ แต่ถ้าเรายังใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายไม่เก็บเงินขาดความรู้เรื่องเงิน แบบนี้ยังไงเราก็ไม่รวยอยู่ดีครับ การพยายามผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการเมืองเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่สิ่งที่ดีกว่านะครับคือเราพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองไปด้วยครับวันละนิดพร้อมๆกันครับ พัฒนาตัวเองแค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ สิบ ปีเราก็เก่งขึ้นเป็น สิบ เท่าจนรวยเละแล้วครับ เผลอๆสิบ ปีข้างหน้าการเมืองไทยมันก็ยังเละเทะอยู่เลย แต่เราดันรวยไปแล้ว พอเห็นภาพไหมครับ